นี่ฐานะเพิ่มขึ้นนี่ฐานะเขาเพิ่มตามอะไรตามเงินกู้ผมถามว่าไอ้ห้าแสนล้านเนี่ยมันกู้ทีเดียวหรือเปล่าทยอยกู้ใช่ไหมดอกเบีย้ยมันขึ้นตามนั้นใช่ไหมวงเงินมันก็ขึ้นเป็นเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมมือกฎหมายทุกตัวผมก็ไม่โง่กู้ถึง60%โดยที่มันผิดกฎหมายหรอกผมก็ไม่โง่กู้ถึง60%โดยที่มันผิดกฎหมายหรอกผมก็ไม่โง่กู้ถึง60%โดยที่มันผิดกฎหมายหรอผมบอกข้อที่จริงมาสู้ท่านผมไม่ได้เอาเรื่องโกหกบิดเบือนมาสู้ท่านผมพูดไม่ได้ ผมเป็นคนหนึ่งที่ผมถวายสัตว์ปริญาไาแล้วว่าผมจะเป็นคนที่ไม่พูดโกหกเป็นคนซื่อสัตย์สุจริตจรบรารฟังดีต่อสถาบันชาติาศาสนาพระมหากษัตริย์นั่นคือผมรัฐบาลไม่ได้ทําอะไรด้วยความไม่ละเอียดรอบคอบประชุมไม่ลุกขี่ประชุมคณะทํางานไม่ลุกขี่คณะทํางานพอป,ประชุมทบทวนท่านก็บอกช้า,ชาไม่ทบทวนท่านก็บอกทุจริตไปว่ากันในกระบวนการวิธรรมนะครับผมยืนยันนะก็โชคดีที่ในสภาได้คุ้มครองเอกิ์คุ้มครองถ้าผู้ขานอกก็มีปัญหาเหมือนกันแหละ นะไอ้พวกชอบปูข้างลอ,อก็แล